สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายสักนิดนึงแล้วกัน มาที่สต็อกของนะครับผมก็เลยมาดูว่ามีอะไรบ้างที่พอจะ เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นงานมีดเหน็บไทยนะฮะที่มีหลากหลายสไตล์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะอุดหนุนนะครับวันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยไม่ได้เอาป้ายหน้าร้านมานะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยมาถ่ายที่ในสต็อกร้านเสียงอาจจะก้องนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะครับสำหรับเล่มแรกวันนี้ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยนะครับจะเป็นมีดเหน็บไทยนะฮะที่เป็นใบเลื่อยตัดหินอ่อนนะครับผมซึ่งดีไซน์ทรวดทรงเนี่ยก็ทำมาใช้งานโดยเฉพาะเลยนะครับราคามันย่อมเยามันก็เลย ไม่ เขาเรียกว่าไง ไม่แรงมากใครๆก็จับต้องถึงได้นะครับ ตัวใบมีดนะครับผมจะมีความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับแล้วก็ด้ามจับเนี่ยนะฮะจะมีความยาวอยู่ที่หกนิ้วครึ่งนะครับก็รวมแล้วทั้งหมดสิบหกนิ้วครึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นงานตีร้อนจากชาวบ้านนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นงานชุมชนนะครับผมเขา มีปราชญ์ชาวบ้านนะครับเอาออกมาทำแล้วก็จำหน่ายในงาน โอท็อป ต่างๆนะครับผมบริเวณด้ามจับจะเป็นด้ามไม้แท้ที่มีการกลึงลวดลายเป็นลายเส้นนะครับนะแต่ว่าตัวนี้นะผมจะบอกแบบนี้ว่าข้อเด่นข้อดีของเขาก็คือเรื่องของใบมีดที่เป็นใบมีดตีร้อนนะฮะทำให้ ทนทานนะฮะด้ามจับจะเป็นด้ามไม้เบานะครับผมซึ่งการถือต่างๆเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่าและไปใช้งานจริงเนี่ยนะครับเราก็จะใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากนะครับผมข้อเสียของเจ้านี่ที่ผมดูๆแล้วก็คือเรื่องของการใช้งานถ้าฟันไม้หนักๆเลยนะครับแล้วน้ำหนักมันเบาถ้าฟันไม้ที่มันหนักจริงๆเนี่ยแรงสะท้อนอาจจะสะท้อนมาที่มือทำให้การกระแทกของด้ามจับกับมือเนี่ยอาจจะรับแรงกระแทกเยอะนิดนึงนะครับผมก็ ดูที่มุมมองแล้วกันนะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมสำหรับใบเลื่อยตัดหินอ่อนตัวแรกนะครับ ต่อมาจะเป็น งานใบเลื่อยตัดหินอ่อนนะฮะตัวเมื่อกี้จะเป็นไซส์กลางนะครับคุณผู้ชมไอ้ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่กว่านะฮะแต่ว่าด้ามจับก็จะแตกต่างกันออกไปตัวนี้จะเป็นด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับผมความยาวของเจ้าเล่มนี้เนี่ยก็จะยาวเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ อ่ะนิดนึงอาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า <laughs> ถ่ายมือเดียวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยอ่ะ ปึ๊บ ความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับความยาวตลอดเล่มจะอยู่ที่สิบแปดนิ้วครึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นมีดที่ไซส์ใหญ่นะฮะ แต่ไม่ถึงขั้นแบบใหญ่เวอร์ๆนะตัวนี้พกพาได้น่าเสียดายตรงที่รุ่นเหล่านี้นะครับผมไม่ได้มีซองไม้ให้นะเพราะว่าซองไม้มันใช้ราคาค่อนข้างแพงแล้วก็ไม่ได้มีซองผ้าให้ด้วยนะครับเนี่ยไอ้ซอง ซองหนัง พี ยู อ่ะไม่ได้มีให้นะน่าเสียดายมากนะครับผมแต่ว่าอย่างว่านะครับคุณภาพงานตีร้อนกับงานที่ เขาขัดให้มันคมเฉยเนี่ยมันต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะใช้งานจริงได้ดีกว่านะครับ ได้ไปก็หวังว่าแต่ละท่านเนี่ยจะมีฝีมืออยู่แล้วในการทำซองทำอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ด้ามจับจะเป็นด้ามไม้ประดู่อย่างที่บอกไปนะครับผมมีการกลึงลายนะฮะทำให้ลวดลายต่างๆเนี่ยการจับกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับผมคอมีดก็จะเป็นงาน สีเงินแบบนี้นะครับใบมีดจะเป็นใบทูโทนนะครับผมนะที่เป็นสีดำแล้วก็เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเล่มนี้นะ น้ำหนักดีกว่าเล่มแรกเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะฮะใช้งานได้หนักกว่าลุยได้บู๊กว่านะฮะใครชอบความบู๊เข้าป่าแล้วไม่ต้องสนใจว่าไอ้สิ่งนั้นมันจะเล็กหรือใหญ่ก็จัดไปครับตัวนี้เลยนะครับราคาย่อมเยาวนะครับตัวนี้สามร้อยบาทส่งฟรีครับมีให้บริการทั้งหมดสิบเล่มมั้งเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบเล่มนะครับนะสามร้อยบาทนะส่วนไอ้เจ้าตัวแรกนี่นะครับผมตัวนี้จะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับมีให้บริการเท่าไหร่สอง สี่ หก แปด สิบโอเคครับผมสิบเล่มนะ ทีนี้มาดูงานตรงนี้บ้างหลายคนสงสัยว่ามันคืองานอะไรนะฮะมีสองไซส์นะครับมีแค่อย่างละเล่มเท่านั้นนะครับเพราะว่าหน้าร้านมีคนรับไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นมีดเหน็บของ คนม้งนะฮะ คนม้งหรือว่าชนเผ่าหนึ่งของประเทศไทยที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ยนะครับเขาจะมีชีวิตการ ทำงานการทำมาหากินการดำรงชีพเนี่ยโดยการที่เขาใช้มีดเป็นหลักเพราะเขาอยู่ในป่าถูกไหมฮะ ดีไซน์ของมีดของเขาเนี่ยจะเน้นเรียบง่ายไม่ได้มีท้องมีดนะครับกรรมวิธีในการตีการผลิตต่างๆเนี่ยเน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่แล้วก็จะมี ครอบนะครับผมเนี่ยนะเดี๋ยวขออนุญาตแสงไม่พอซะแล้ว ในร้านนะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับผม จะเป็นทรงปลาหลดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะฮะ ตัวเล็กนี้จะราคาอยู่ที่สองไอ้สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานเหล็กแหนบนะ แตกต่างจากใบเลื่อยตัดหินอ่อนเหล็กแหนบจะมีความแข็งที่มากกว่านะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะลุยหนักได้มากกว่านะฮะสำหรับตัวนี้นะครับสามร้อยห้าสิบมีเล่มเดียวนะครับแล้วก็ทรงปลาหลดตัวใหญ่ตัวนี้จะสี่ร้อยนะฮะส่งฟรีเหมือนกัน ใหญ่กว่าโหดกว่านะครับความยาวเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบนิ้วนะโดยประมาณนะครับจากจากสายตานะครับผมเรียกได้ว่า ลุยงานหนักได้เลยแล้วก็พอๆกับงานแลมโบ้เลย <laughs> เนี่ยนะฮะแต่ได้ในราคาที่สี่ร้อยผมว่าคุ้มมากนะ นะแล้วก็ความความหนักในการใช้งานเนี่ยเผลอๆเนี่ยอาจจะลุยได้หนักกว่าแลมโบ้สี่ด้วยซ้ำไปที่เป็นงานตัวสำเนานะฮะ เนี่ยที่ร้านเราเคยจำหน่ายไปเนี่ยตัวนี้อาจจะลุยงานได้หนักกว่านะครับผมแต่ว่าดีไซน์ทรวดทรงต่างๆก็จะมีความเป็นพื้นบ้านนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานของม้งนะครับตัวใหญ่สี่ร้อยครับตัวเล็กสามร้อยห้าสิบส่งฟรีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรงเหน็บทางภาคกลางนะครับมีการกลึงสวยนะด้านท้ายมีการเล่น เขาเรียกว่ามีลูกเล่นทางศิลปะของด้ามด้วยนะจะมีแบบว่ากลมๆแล้วก็จะมีหัวบัวนะฮะ แล้วก็บริเวณตัวใบมีดเนี่ยจะเป็นทรงเหน็บไทยนะครับผมซึ่งการตีฉลุลวดลายต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมตัวนี้นะจะราคาสามร้อยห้าสิบนะครับจะมีสองเล่มนะสำหรับงานงานเหล็กแหนบที่ตรงท้ายเนี่ยนะครับผมเขามีการทำหัวบัวเนี่ยผมมีให้สองเล่มนะครับถ้าคุณต้องการก็บอกผมแล้วกันอาจารย์ต้องการเหน็บไทยราคาสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมมีให้สองท่านเท่านั้นนะครับผมหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้งานที่มัน high-end ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นฝักไม้ มีฝักให้ด้วยนะ เป็นงานแรมโบ้ไทยนะครับผมนะนี่นะ เขาที่แล้วเปิดไปพันห้านะมีพี่มาต่อบอกว่าราคามันแรงไปนิดนึงอยากได้แต่งบไม่ถึงเนี่ยทำไงดีพอจะช่วยเหลือได้ไหมนะอาจารย์นะ เอางี้แล้วกันนะฮะเต็มที่แบบหยวดที่สุดเลยนะครับผมผมให้ได้พันสี่นะครับนี่นะ ใบมีดเป็นขัดเงากระจกนะครับผมเนี่ยนะ เป็นเงากระจกเลยนะครับแล้วใบมีดสีทูโทนด้วยด้ามจับคือมีการ ทำลวดลายมีดีไซน์มีความเป็นเชฟว้าวต่างๆนะครับผมอันนี้พันสี่คือสุดแล้วนะถ้าขายไม่ออกไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวที่หน้าร้านอาจจะมีคนมารับไปต่ออยู่ดีนะครับผมนะฮะแต่ก็ลองดูก่อนว่าเผื่อ เอฟ ซี ในช่องสนใจผมจะได้จัดการนะส่งไปให้คุณผู้ชมได้นะครับผมก็จัดไปครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ ส่งฟรีด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าทุกท่านสนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ของร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการครับทุกท่านครับโอเคเดี๋ยวร้านเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะได้พบกันแบบเต็มรูปแบบนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ